ความเชื่อมั่นในตัวเองสูง นั้นมันก็เกิดจากการขาดความสำนึกในบุญคุณ จะเป็นอาการของคนไม่กตัญญูพูดตรงๆคือ สมองเรานี่เราสร้างขึ้นมาเองไหม สมองเราก็รับจากคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่เหรอ แล้วเราก็เกิดมาไม่ใช่ว่าเราเกิดมา ตั้งแต่ ชาติเดียวแล้วก็มีสิ่งติดตัวมาด้วย ชาติปัจจุบันนี้ เราเก่งได้ถึงขนาดนี้ อย่างน้อยก็ต้องยอมรับว่าถ้าพ่อแม่ไม่ได้ดูแลตอนเด็กเราก็ตายมานานแล้ว ตอนเกิดมาเราก็ยังพูดไม่เป็น เราก็พูดภาษาไทยภาษาต่างประเทศได้เพราะพ่อแม่สอนเพราะครูอาจารย์สอน เวลาเราคิดเราคิดว่าตัวเองคิดเก่งคิดเป็นคิดอะไร เวลาเราคิดก็ต้องใช้ concept ก็ต้องใช้ภาษา ภาษานั้นเราไม่ได้สร้างขึ้นมาเอง เราก็รับมาจาก คุณพ่อคุณแม่ผู้เป็นอาจารย์ เราเก่งได้เพราะมีอาจารย์เราเก่งได้เพราะมีหนังสือใช่ไหมเราเคยอ่านหนังสือ เราก็ไม่ได้เขียนหนังสือเอง เรามีสื่อเราก็ใช้เทคโนโลยีใช้คอมพิวเตอร์เป็นเก่ง เราก็ไม่ใช่คนออกแบบคอมพิวเตอร์ เราก็เป็นผู้มีพระคุณต่อเรา ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์พวกโลหะต่างๆนี่มันมาจากไหน ก็ต้องมีคนขุดขึ้นมาก็มีที่ทำงานมีคนจำนวนพันจำนวนหมื่นทำงานแทบตายเพื่อจะได้โลหะ ต่างๆออกมาเป็นส่วนประกอบของเทคโนโลยีต่างๆที่เราใช้เราทำธุรกิจต้องใช้รถยนต์ต้องใช้ เครื่องบินต้องใช้อะไรต่ออะไรเราคิดเองไหมคิดเป็นไหม ถ้าเราหยุดคิดในสิ่งที่เรารับมาจากคนอื่น แล้วความเชื่อมั่นในตัวเองน่าจะน้อยลง เรา แม้จะกินอาหารอาหารที่เรากินแต่ละวันมันมาจากไหน ถ้าเราคิดเป็นแล้วจะเห็นว่า แม้แต่ไส้เดือนก็มีบุญคุณต่อเรา ถ้าไส้เดือนไม่กินดินแล้วเราก็ทำเกษตรไม่ได้ทำเกษตรไม่ได้เราก็ตายมานานแล้ว เพราะคนที่เก่งที่สุดในโลกก็ควรจะไหว้ไส้เดือนว่าขอบคุณ แล้วก็ผู้ที่เชื่อมั่น ใน ตัวเองสูง ก็ควรจะเจริญ การภาวนาเชื่อโมหสัญญา นี่ไม่มีในตำราธรรมคิดเอาเองนะโมหสัญญาก็คือคิดเรื่องที่เราเคยผิดพลาดมากในอดีตสัก3ข้อ เวลาเราเชื่อมั่นในตัวเองสูงพยายามระลึกถึงสัก3ข้อที่เราเชื่อมั่นอย่างนี้ปรากฏว่าผิดพลาด ทุกวันนี้โลกกำลัง เป็นทุกข์กำลัง ยุ่งวุ่นวายเพราะอะไรเพราะคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงใช่ไหมระบบการเงินเนี่ยเสียหายเพราะคนเชื่อมั่นในตัวเองสูง การบุกอิรักการอะไรต่ออะไรที่ ทุกคนถือว่าผิดพลาดเพราะความเชื่อมั่นสูง นั้นความเชื่อมั่นสูงนี่ว่าเป็นเรื่องอันตรายมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไป สำหรับผู้ที่ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเลย ตรงกันข้ามก็ต้องพยายาม ระลึก ในสิ่งที่เราเคยคิดเคยทำที่ประสบความสำเร็จเกินคาด ซึ่ง มีบางคนก็ ไม่มีเลยไม่มีเลยแต่ไม่จริงหรอก ให้ทำจิตใจสงบเราก็จะจำได้ ทุกครั้งที่เราไม่กล้าตัดสินหรือว่าเชื่อไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ก็ระลึกในความเก่งหรือสิ่งการประสบความสำเร็จแม้แต่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเป็นกำลังใจ อันนี้ก็คือการภาวนาเหมือนกัน
เพิ่งเสียคนที่รักมากไปนะครับ ก็เลยไม่มีกำลังใจแล้วก็หมดพลังในชีวิตนะครับ ไม่ทราบว่าจะใช้วิธีการเดียวกับที่พระอาจารย์เพิ่งบอกตะกี้หรือเปล่า เขาหมดความมั่นใจในตัวเอง
ความรักความผูกพัน มันก็มีข้อดีข้อเสีย ส่วนมากเราก็ถือว่าชั่งน้ำหนักแล้วข้อดีมากกว่าข้อเสีย ถือว่าความอบอุ่นความสุขที่ได้จากการอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เรารักก็คุ้ม กับความทุกข์บางอย่างที่จะเกิดขึ้น แต่ว่า มนุษย์เราชอบประมาทแล้วเมื่อชอบประมาทแล้วจะไม่ยอม ระลึกถึงความจริงว่าวันใดวันหนึ่งเราก็ต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักทุกคน เราไม่ตายจากเขาเขาก็ต้องตายจากเรา อันนี้ก็เป็น ความจริงแบบขวานผ่าซากแต่ว่ามันเป็นความจริงที่เราควรจะคิดทุกวันทุกวัน ซ้อมอยู่ในใจในเมื่อมีความพลัดพรากจริง ไม่ใช่ว่าจะไม่เศร้าจะไม่โศกแต่ว่า จะยังมีปัญญาเป็นที่พึ่งว่าโอ้พระพุทธเจ้าท่านสอนจริงหนอเหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆ อย่างนี้มันจะช่วยว่าโอ้มันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดา แต่ความรู้สึก ทุกข์ในความพลัดพราก มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกันที่จะต้องมีอยู่บ้างแม้แต่พระอานนท์ ซึ่งเป็นพระโสดาบันแล้ว เมื่อทราบว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน เขาคงจำได้ว่าแม้แต่พระอานนท์นั้นน้ำตาไหล อันนี้ก็เป็นไปได้ ในจิตใจของพระโสดาบัน ก็เรียกว่านับประสาอะไรกับพวกเรา ได้ความเศร้า อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเมื่อเราพลัดพราก เราก็ต้องปฏิบัติต่อความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกับอารมณ์ทั่วไปในการปฏิบัติ คือหนึ่งไม่ปฏิบัติต่อความรู้สึกเศร้า โดยภาวตัณหาและสองไม่ปฏิบัติโดยวิภาวตัณหา ถ้าปฏิบัติต่อภาวตัณหาพอมีความคิดถึง รู้สึก ผ่านเห็นเสื้อผ้าหรือว่าอะไรสักอย่างกระตุ้นให้คิดถึง แล้ว ก็ยินดีกับความคิดปรุงแต่งไปเสียดายไม่น่าจะเขาแม่ คือเหมือนกับฝืนธรรมชาติที่เกิดขึ้นและก็คิดปรุงแต่งไปก็เป็นการ เพิ่มอารมณ์ทรมานจิตใจได้นาน เราก็งดเว้นจาก การเพลิดการปรุงแต่งในความรู้สึกว่าเศร้า แต่ข้อที่สองคือ ไม่ให้เป็นวิภาวตัณหาคือนั่นก็ไม่อยากให้เศร้าอยากจะหายเร็วๆไม่อยากจะรู้สึกอย่างนี้มันแย่ อยากจะรู้สึกอย่างอื่น ถ้าพยายามไล่ความรู้สึกออกจะไปหรือปฏิเสธหรือเก็บกดความรู้สึกนั้น มันก็จะอยู่นานเหมือนกัน ฉะนั้นก็ปฏิบัติสักแต่ว่ารู้อันนี้ก็คือผลความรักผลความผูกพัน แต่ว่าเหมือนกับเป็นแผล ถ้าเป็นแผลธรรมดา เราก็รักษาความสะอาดของแผลไม่ให้สกปรกด้วยตัณหามันก็ค่อยๆสมานค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ก็ต้องยอมรับว่าจะมีช่วงหนึ่งที่เราต้องปรับชีวิตไม่ใช่ปุบปับนะปีส่วนมากจะอย่างน้อย1 ปีแล้วค่อยเป็นค่อยไป แต่ให้การ เหมือนให้การพยายาม ทำให้ความคิดถึงกลายเป็นการระลึกถึง แล้วเราก็มีทางศาสนาก็ช่วยบ้างโดยการทำบุญอุทิศส่วนกุศล แล้วก็การที่ เรา ทำทานให้มากขึ้นทำอะไรช่วยคนอื่นมากขึ้นไม่นั่ง หมกมุ่นไม่นั่งคนเดียวครุ่นคิดวกไปวกมาออกนอกบ้าน เปลี่ยนสถานที่ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ทำทานช่วยเหลือคนอื่นให้ความสุขในการ ให้ทานในการเพื่อเผื่อแผ่คนอื่นค่อยๆล้างความรู้สึกออกไป แต่สำคัญคือเวลาเศร้าอย่าเชื่อในอารมณ์นั้นเวลาเชื่อว่าชีวิตไม่มีค่าแล้วไม่มีอะไรแล้วคนนี้ไม่อยู่แล้วไม่อยู่ไปทำไมอันนั้นก็เป็นความคิดปรุงแต่งที่เป็นพิษเป็นภัยอย่าไปเชื่อความคิดอย่างนั้น ถือว่าความสุข